Bangkok, Thailand. Nice weather. มาทานข้าวกับปาริดานะคะ มื้อรองท้องค่ะ มื้อเบาๆ วันนี้มีอาหารเอ่อมังสวิรัติหรือว่าเอ่อ vegetarian food เนาะอืมน่าจะเป็นเอ่อเต้าหู้ผัดพริกแกงอะค่ะ แต่ว่ารสชาตินี่มันมันดีมากดีมาก มันเหมือนเอ่อเหมือนปลาคล้ายๆปลานะ คืออร่อยมากๆอ่ะเออปาริดาก็ชอบแหละ ก็กินได้หลายอย่างมากเลย อาหารเจ อาหารอ่ามังสวิรัติอะไรอย่างเงี้ยนะ ชอบอะชอบหลายอย่างมากเลย เพราะว่ามันอร่อยสุดๆ มาทานกันเลย อันนี้ฟ้าประทานมาให้นะคะ ฟ้าประทาน อืม ขอให้ได้รับบุญกุศลร่วมกันนะ อร่อยมาก ปกติอาหารเนี่ยมังสวิรัติเนี่ย อาหารเจเนี่ย ค่อนข้างแพงนะคะ อือหือ นัวมาก มันเหมือนปลาเส้น มันเหมือนเวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันใส่ลูกชิ้นกุ้งให้อ่ะคล้ายๆอย่างนั้นเลยอ่ะ ไม่รู้เขาปรุงยังไงเนาะ ไม่รู้เขาใส่อะไร ทำให้มันอร่อยได้ขนาดนี้ ขอบคุณสวรรค์ที่มีอาหารแบบมังสวิรัติที่อร่อยขนาดนี้ ให้ปาริดาลาไปก่อนเด้อ เดี๋ยวจะกินต่อแบบด่วนๆเลยแบบมันเบรกไม่ได้จริงๆนะ ขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมชมเด้อขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องทั้งเงินมักอาหารอีสานคือปาริดาก่ะพอเจอนี่กับมักคือกันเด้อบ่เสียจิตจัดให้จักมือเด้อเออเออเจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye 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 bye.